ช่วงนี้พวกเราก็กำลังฉีดวัคซีนกันอย่างขมักเขม้นนะคะ วัคซีนคืออาวุธที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถยุติการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาชวนพูดคุยถึงเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนทุกชนิดนะคะ สามารถป้องกันการป่วยหนักและการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ได้นะคะ แต่ฉีดแล้วก็ยังอาจจะไม่สบาย จากโควิด สิบเก้า ได้นิดหน่อยนะคะ จะเป็นก็เป็นแบบเบาๆเท่านั้น อย่างไรก็ดีเมื่อฉีดวัคซีนแล้วนะคะ อาจจะมีอาการข้างเคียงต่างๆจากวัคซีนได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ แอสตราเซเนกา จะเป็นวัคซีนหลักนะคะ เราก็อาจจะเห็นปฏิกิริยาหลังฉีดได้หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาการไข้ปวด ปวดศีรษะ เพลีย เมื่อยตามตัวนะคะ บางคนก็มีอาการมาก บางคนก็มีอาการน้อยนะคะส่วนใหญ่จะหายภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ และไม่มีอันตราย แต่ถ้าใครมีปฏิกิริยามากหรือไม่แน่ใจก็ควรรีบไปพบแพทย์นะคะ มีข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้องมาตามสื่อโซเชียลต่างๆ ซึ่งอยากจะคุยให้พวกเราฟังกันนะคะ การปฏิบัติตัวก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ก็ขอให้ทำตัวตามปกติสบายๆนะคะเคยกินยาอะไรเป็นประจำ เคยออกกำลังกายอย่างไรเป็นประจำ เคยดื่มเครื่องดื่มอะไรที่ทำเป็นประจำ ขอให้ทำตามปกตินะคะ บางคนเนี่ยไปเชื่อข่าวที่ไม่ถูกต้องตามโซเชียลที่บอกให้หยุดยานู้นยานั้นยานี้นะคะ ไม่มีความจำเป็นนะคะ ขอให้กินยาที่กินเป็นประจำตามปกตินะคะ จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ มีบางท่านเนี่ยซึ่งเข้าใจผิดคิดว่าจะต้องหยุดยาประจำตัวเช่นยาลดความดันก่อนมาฉีดวัคซีน มาถึงปรากฏว่าความดันขึ้นอดฉีด นะคะ หลายวันผ่านไปไปติดโรคโควิด สิบเก้า ก็มีนะคะ ผู้ที่กินยาคุมกำเนิดหรือฮอร์โมนต่างๆนะคะ ที่กินอยู่เป็นประจำ ไม่จำเป็นต้องหยุดนะคะ สามารถกินต่อเนื่องได้นะคะ แล้วก็มารับวัคซีนได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องการดื่มชากาแฟ เครื่องดื่มทุกอย่างถ้าเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มอยู่เป็นประจำ ก็ขอให้ดื่มต่อไปได้นะคะ เป็นปกติ พยายามอย่าใช้ยาหรือเครื่องดื่ม หรือสิ่งใดๆที่ไม่ได้ใช้เป็นประจำในช่วงที่ฉีดวัคซีนนี้นะคะ ในวันที่มาฉีดวัคซีนนะคะ ขอให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้กินน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แต่ขอให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ไม่จำเป็นต้องกินยาแก้แพ้ก่อนรับการฉีดวัคซีนนะคะ หลังฉีดวัคซีนนะคะ ควรเฝ้าระวังอาการในสถานที่ฉีด สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อเฝ้าอาการที่แพ้รุนแรงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจะได้รักษาทันท่วงที เกิดไม่บ่อยนะคะ น้อยกว่าหนึ่งในแสนนะคะ แต่เพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อนเราก็เฝ้าดูอาการสักหน่อยนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านให้ทำตัวตามปกตินะคะ ท่านอาจจะมีไข้ปวดศีรษะอ่อนเพลียนะคะ บางคนมีอาการมากทีเดียวนะคะ ให้สามารถกินยาลดไข้พาราเซตามอลได้นะคะ เพื่อลดอาการอันไม่สบายเหล่านี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปกินยาแอสไพริน หลังจากฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันปัญหาลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ทั้งนี้เพราะโอกาสจะเกิดน้อยกว่าหนึ่งในล้าน ถ้าไปกินแล้วอาจจะมีโอกาสแพ้ยาแอสไพรินมากกว่าก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่ออกกำลังกายเป็นประจำ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วอาจจะมีอาการอ่อนเพลีย ทำให้ออกกำลังกายไม่ค่อยไหวท่านสามารถลดการออกกำลังกายเท่าที่ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายสบายดีนะคะ ท่านที่ไม่ได้มีอาการข้างเคียงมากก็สามารถไปออกกำลังกายได้ตามปกติ อาการข้างเคียงทุกๆอย่างจะหายภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ท่านสามารถกลับไปออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตตามปกติได้เลยหลังจากนั้นค่ะ มีหลายท่านนะคะที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเกิดอาการข้างเคียงค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการไข้อ่อนเพลียต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีความกังวลว่าเมื่อต้องฉีดเข็มที่สอง อาการจะเป็นอย่างไรจะมากกว่าเข็มแรกหรือไม่นะคะคำตอบก็คือว่านะคะ โดยปกติแล้วอาการข้างเคียงแทบทุกอย่างนะคะ ในเข็มที่สองจะมีน้อยกว่าเข็มที่หนึ่งนะคะสำหรับทั้งวัคซีนแอสตราเซเนกาและวัคซีนของซิโนแวคนะคะ ก็ขอให้สบายใจได้ อย่างไรก็ดีท่านใดนะคะ ที่มีอาการข้างเคียงค่อนข้างรุนแรงค่อนข้างมากจากเข็มที่หนึ่งนะคะ เราอาจจะพิจารณาเปลี่ยนวัคซีนเป็นต่างชนิดกันในเข็มที่สองได้ค่ะ